รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up Mitsubishi Xpander ใหม่ ชีวิตที่เหนือกว่าทุกข้อจำกัด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเราสองคนค่ะ เช่นเคยเลยค่ะในรายการ
Motor Running ค่ะ ก็จะเจอหน้าเราแบบนี้นะคะ ทุกคืนวันศุกร์ตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มเป็นต้นไปค่ะ
ค่ะ ช่วงแรกของรายการนะคะ ก็คือช่วง Tech Time นั่นเอง วันนี้จะมีเทคโนโลยีดีๆอะไรมาฝากนั้น ไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
Dodge แบรนด์อเมริกัน Muscle Car พันธุ์แท้ก็ทำการปรับตัวตามกระแสความต้องการของตลาด เปิดตัว Dodge Hornet รถ crossover เอส ยู วี ขนาด compact รุ่นแรกของแบรนด์ เพื่อที่จะแชร์ส่วนแบ่งทางการตลาด การผลิตแล้วก็การส่งมอบรถล็อตแรกนะคะ ในสหรัฐจะเริ่มขึ้นภายในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ แม้ว่าจะเป็นรถรุ่นสำคัญ แต่ว่าในยุคที่อุตสาหกรรมยานยนต์มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง Hornet นั้นก็ไม่ใช่รถที่ Dodge ลงทุนเริ่มต้นขึ้นมาจากศูนย์ โดยพื้นฐานของ Hornet ค่ะ ใช้แพลตฟอร์มและก็ชิ้นส่วนหลักๆจากรถของบริษัทในเครือ Stellantis อย่าง Alfa Romeo Tonale ในการผลิต ทำให้เราสามารถเรียก Hornet ว่าเป็นรถ Rebadge ได้อย่างเต็มปาก Hornet ค่ะ มีความยาวอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยยี่สิบแปด มิลลิเมตร กว้าง สองพันแปดสิบสอง มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ฐานล้อ สองพันหกร้อยสามสิบหก มิลลิเมตร โดยรวมก็ใกล้เคียงกับ Ford Escape Subaru Forester หรือ Toyota อาร์ เอ วี โฟร์ และเมื่อเทียบกับเจ้าของแพลตฟอร์มอย่าง Alfa Romeo Tonale นะคะ งานออกแบบของ Hornet นั้นก็จะดูดุดันกว่าจากการใช้ภาพลักษณ์ของ American Muscle Car ตามแบบฉบับของ Dodge มาผสมผสานบนร่างของ Crossover เอส ยู วี การจำหน่ายจะแยกเป็น สอง รุ่นย่อยค่ะ ได้แก่รุ่นพื้นฐานพลัง ไอ ซี อี เกรด จี ที และก็รุ่น พี เอช อี วี เกรด อาร์ ที หรือว่าหมายถึง Road and Track นั่นเอง ซึ่งเป็นเกรดรุ่นย่อยสำหรับรถสมรรถนะสูงของ Dodge ห้องโดยสารค่ะก็มากับมาตรวัดดิจิตอลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว จอแสดงผลส่วนกลางขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว จัดวางแบบลอยตัวพร้อมกับระบบ Infotainment Uconnect ไฟว์ รองรับการเชื่อมต่อแบบสมาร์ทโฟนด้วย Android Auto แบบไร้สาย แล้วก็ Apple CarPlay แบบไร้สาย ถาดชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย เครื่องเสียง Harman Kardon กำลังขับ สี่ร้อยหกสิบห้า วัตต์ พร้อมกับลำโพง สิบสี่ ตำแหน่ง ห้องบรรทุกสัมภาระรุ่น จี ที มีความจุอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบห้า ลิตร พับเบาะเพิ่มขึ้นสูงสุด หนึ่งพัน ห้าร้อยสี่สิบเก้า ลิตร ส่วนรุ่น อาร์ ที นะคะ ความจุอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบแปด ลิตร สูงสุด หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ ลิตร รุ่นพื้นฐาน Dodge Hornet จี ที ค่ะ จะใช้พละกำลังจากเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ ความจุ สองจุดศูนย์ ลิตร เทอร์โบชาร์จ ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ เก้า จังหวะ หมุนล้อแบบ All Wheel Drive กำลังสูงสุด สองร้อยหกสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่สิบจุดเจ็ด กิโลกรัมต่อเมตร อัตราเร่งค่ะอยู่ที่ ศูนย์ถึงเก้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน หกจุดห้า วินาที ส่วนในรุ่นของ Dodge Hornet อาร์ ที นะคะ ก็จะใช้ระบบขับเคลื่อน Plug-in Hybrid ประกอบไปด้วยเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ ความจุ หนึ่งจุดสาม ลิตร จับคู่มากับมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวติดตั้งที่เพลาหลัง ส่งกำลังไปหมุนล้อทั้ง สี่ ด้วยเกียร์ Dual Clutch หก จังหวะ เก็บประจุไฟฟ้าด้วยแบตเตอรี่แพ็คชนิดลิเธียมไอออน ความจุ สิบห้าจุดห้า กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง กำลังรวมทั้งระบบค่ะ สองร้อยแปดสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด ห้าสิบสองจุดแปด กิโลกรัมต่อเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงเก้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน หกจุดหนึ่ง วินาที ความเร็วสูงสุด สองร้อยหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง โหมดไฟฟ้าล้วนค่ะ วิ่งทำระยะทางได้ประมาณ สี่สิบแปด กิโลเมตร Dodge เปิดราคาจำหน่าย Hornet จี ที นะคะ เริ่มต้นที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท การส่งมอบรถจะเริ่มขึ้นภายในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ ส่วนเวอร์ชัน Plug-in Hybrid ค่ะ Hornet อาร์ ที นั้นก็จะเปิดตัวในช่วงฤดูใบไม้ผลิปีหน้า หรือตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นไป ราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ หรือราวๆกับ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทนั่นเอง
ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับช่วงแรกของรายการค่ะ ใครชื่นชอบเทคโนโลยีสามารถติดตามได้ทุกช่วงต้นรายการเลย
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ต้องไปพักชมโฆษณาก่อนสักครู่แล้วเดี๋ยวมาพบกับเรากันต่อในช่วงหน้าค่ะ
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม Mitsubishi Xpander ใหม่ ชีวิตที่เหนือกว่าทุกข้อจำกัด
มาอยู่กับเราสองคนกันต่อนะคะ ในช่วงของ Trip Drive ค่ะ Trip Drive สัปดาห์นี้อยู่กับพี่แหม่มเช่นเคยค่ะ
ได้ค่ะ
สัปดาห์นี้พี่แหม่มจะพาไปที่ใดนั้นไปติดตามชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
การเดินทาง การบันทึก เส้นทาง ธรรมชาติที่สวย ความงามของบ้านเมือง ความทรงจำมิตรภาพที่ดี ชาวไทยที่น่ารัก สวัสดีคุณผู้ชมคะทริปนี้เราจะเดินทางไปพร้อมกันในการลองขับ New Mazda ซี เอ็กซ์ แปด กับเส้นทางจากสงขลาสู่เบตง เราเริ่มเดินทางด้วยเครื่องบินจากกรุงเทพมหานครตรงไปที่สนามบินอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา จากนั้นรวมพลกันที่โชว์รูม Mazda อำเภอหาดใหญ่ เพื่อรับฟังเส้นทางที่จะเดินทางไปยังจังหวัดปัตตานี การขับรถยนต์กับเส้นทางทริปนี้บอกเลยว่าเป็นทริปในฝันของแหม่มเลยค่ะ ที่วางไว้ว่าสักครั้งต้องขับไป ขอขอบคุณทาง Mazda ที่ทำให้ฝันแหม่มเป็นจริงนะคะ ไปลุยขับกันยาวๆกันเลยค่ะกับ New Mazda ซี เอ็กซ์ แปด รถ crossover อเนกประสงค์ที่มีมาแบบสามแถวเจ็ดที่นั่ง และก็สามแถวหกที่นั่ง เรียกว่าเหมาะกับการเดินทางแบบครอบครัวและเดอะแก๊ง เช่นเดียวกันกับครั้งนี้แหม่มมีเพื่อนร่วมเดินทางด้วยกันทั้งหมดสี่ท่านค่ะ คือแหม่มและก็เพื่อนอีกสองสื่อรวมถึงช่างภาพน้องคกอีกหนึ่งท่านค่ะ ปะเราเดินทางค่ะ เพราะว่าจุดแรกที่เราจะแวะกันนั่นคือการชมมัสยิดกรือเซะค่ะ ซึ่งเป็นมัสยิดที่เก่าแก่อายุกว่า สองร้อย ปี ในจังหวัดปัตตานี ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองปัตตานี ห่างจากตัวเมืองประมาณ หก กิโลเมตรค่ะ สันนิษฐานได้ว่าเป็นศาสนสถานที่สร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสอง ร่วมสมัยกรุงศรีอยุธยา มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามัสยิดปิตุกระบัน ชื่อนี้เรียกตามรูปทรงของประตูมัสยิด ซึ่งมีลักษณะเป็นวงโค้งแหลมแบบโกธิกของชาวยุโรป และแบบสถาปัตยกรรมของชาวตะวันออกกลาง รูปลักษณะเป็นอาคารก่อสร้างด้วยอิฐปูน เสาทรงกลมเลี่ยน รูปลักษณะแบบเสาโกธิกของยุโรป ช่องประตูหน้าต่างมีทั้งแบบโค้งแหลมและโค้งมนแบบโกธิ โดมและหลังคายังก่อสร้างไม่เสร็จ อิฐที่ใช้ก่อมีรูปลักษณะเป็นอิฐสมัยอยุธยา และตรงฐานมัสยิดมีอิฐรูปแบบคล้ายอิฐสมัยทวารวดีปะปนอยู่บ้าง ไปเราเดินทางกันต่อนะคะกับจุดสองที่เราจะแวะเพื่อสักการะนะคะ เรามาชมศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวกันค่ะ ซึ่งที่นี่ตามตำนานเล่าว่าลิ้มกอเหนียวเป็นสาวชาวจีนจากเมืองฮกเกี้ยน ซึ่งเกิดในช่วง สี่ถึงห้าร้อย ปีมาแล้ว นางเดินทางลงเรือสำเภามายังเมืองปัตตานี เพื่อตามพี่ชายชื่อลิ้มโตเคียม ให้กลับไปหามารดาที่ชราภาพที่บ้านเกิด แต่ได้พบความจริงว่าพี่ชายของตนได้แต่งงานกับธิดาพญาตานี แล้วเข้ารับราชการในจวนเจ้าเมือง และได้เปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลาม จึงไม่สามารถกลับไปยังเมืองจีนพร้อมนางได้ ลิ้มกอเหนียวจึงได้ผูกคอตายที่ต้นมะม่วงหิมพานต์ ดังสัจจาที่กล่าวไว้กับมารดาว่า หากตามพี่ชายกลับไปหามารดาไม่ได้ จะไม่ขอมีชีวิตอยู่ต่อไป ชาวปัตตานีจึงได้นำต้นไม้ที่ลิ้มกอเหนียวผูกคอตายมาแกะสลักเป็นรูปบูชา และสร้างศาลเจ้าขึ้นเพื่อสักการะ เอาล่ะขอความเป็นสิริมงคลกันเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะเราเดินทางกันต่อกับเส้นทางสู่เบตงบอกได้เลยว่าทางคดเคี้ยวค่อนข้างเยอะมากแต่ด้วยเจ้า New Mazda ซี เอ็กซ์ แปด เนี่ยเขามีระบบ จี วี ซี Plus นะคะจะช่วยในเรื่องของการควบคุมรถให้อยู่ในเลนอันนี้ดีมากๆเลยกับการเดินทางแบบนี้นะจ๊ะเอาล่ะเรามาพักสายตาพักร่างกายกันที่สะพานข้ามเขื่อนบางลางบอกได้เลยว่าจุดนี้ต้องหยุดเพราะว่าแหม่มขอเถอะขอบันทึกภาพความทรงจำกับการถ่ายรูปเพื่อนที่ร่วมเดินทางด้วยกันแล้วก็ขอบันทึกภาพสวยๆงามๆแบบนี้แล้วที่สำคัญคือขอพักร่างกันนะเพราะขับมาระยะทางไกลกันพอควรแล้ว อ่ะชมธรรมชาติไปด้วยกันเลยจ้า เรายืดเส้นยืดสายกันเป็นที่พอใจแล้วจ้าเพราะว่าเราต้องเดินทางกันต่อนะระหว่างเดินทางเนี่ยบอกได้เลยเรางัดระบบต่างๆที่เขามีมาให้ใช้หมดค่ะไม่ว่าระบบช่วยออกตัวในขณะทางลาดชันหรือลงลงทางลงเนินนะแล้วก็ระบบช่วยป้องกันรถลื่นไถลรวมถึงเรื่องของ Lane Keep Assist System นั่นคือการออกนอกเลนนะอันนี้เขาก็มีมาให้ด้วยพูดง่ายใช้หมดทุกอย่างเลยมาเราขับมาถึงนี่ค่อนข้างที่จะเย็นเกือบมืดเลยนะที่ใต้สุดสยาม เพราะว่ามาแล้วต้องเช็คอินที่นี่ด้วยแต่ที่แน่ๆเดี๋ยวมาฟังพร้อมกับ buddy ที่มาด้วยกันนะที่ร่วมเดินทางกับน้องทูนจากเว็บไซต์ Drive Motoring ค่ะ
อ๋อเส้นทางนี้ครับเอาจริงๆเราก็ครั้งแรกที่ได้มา
ใช่ใช่
ถึงนี่เลยเราได้ยินมาแต่เด็กแล้วเบตงนู่นนั่นนี่แต่ครั้งนี้เราได้มาเจอกับสภาพเส้นทางก็เป็นเส้นทางที่เป็นภูเขาโค้งเยอะทางคดเคี้ยวแต่อากาศค่อนข้างจะดีมากนะครับก็
อืม
ทำให้เรารู้สึกถึงสมรรถนะรถด้วย
เนี่ย
ว่าเป็นรถที่ขับขี่ง่ายแม้จะนั่งกันมาเต็มคันพร้อมสัมภาระ
ถูก ถูก
นะครับช่วงล่างมีการตอบสนองที่ดีเข้าโค้งง่าย เกาะถนนแล้วก็มีความนิ่มนวลอันนี้ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมกำลังเครื่องยนต์เรามากันเครื่องดีเซลก็แรงบิดที่ดีนะครับทำให้เราไต่ขึ้นเขาได้อย่างไม่เหนื่อย
อืม สบายสบาย
อืมไม่เปลืองแรงเลยก็ถือว่าเป็นรถที่สามารถตอบโจทย์การใช้งานได้ดีนะครับในสำหรับการบรรทุกคนมาสัก สี่ห้า คนพร้อมสัมภาระไม่ว่าคุณจะเดินทางไปไหนเรียกว่ารถคันนี้ตอบโจทย์คุณได้ดีก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับกับการเดินทางกับ ซี เอ็กซ์ แปด กับการเดินทางมาถึงเบตงสุดเขตแดนสยามที่ภาคใต้
โอเคเลยขอบคุณน้องทูนะนี่ buddy ที่ขับผัดมือกันมาสองคนไปเราลุยกันต่อ
ครับ ลุยครับ
กำลังเครื่องยนต์นะคะที่เราขับกันมานั่นคือตัวเครื่องยนต์ Skyactiv Clean Diesel สองจุดสอง ลิตร พร้อมเทอร์โบแปรผันให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร และให้ตัวเลขว่าประหยัดน้ำมัน สิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรจ้า เอาล่ะ นี่คือตัวท็อปด้วยที่เราขับมากับเครื่องยนต์ดีเซลนะจ๊ะ เราเดินทางกันต่อนะจ๊ะ เพื่อไปสู่ที่เบตงค่ะ สิ่งแรกที่เราเห็นแน่นอนค่ะ หอนาฬิกาแล้วก็บรรยากาศค่ำคืนเพราะว่าเรามาถึงมืดเลย และที่คุณต้องเช็คอินอีกหนึ่งที่นั่นคือการขับรถยนต์ลอดอุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์ค่ะ บอกได้เลยว่าเป็นจุดที่เช็คอินและภาพที่สวยงามมากๆ และที่นี่จะเป็นที่พักแรมหนึ่งคืนของทีมงานและแหม่มทั้งหมดเลย แล้วจะบอกว่าแน่นอนค่ะ เราจะออกไปพูดคุยพบปะกับชาวเบตงในค่ำคืนนี้ นั่นคือตลาดกลางคืน มาสำหรับเช้านี้นะ ก็เตรียมตัวนะจ๊ะ ตอนนี้เป็นเวลาที่เราเตรียมตัวที่จะเดินทางกลับ ตอนนี้อยู่ที่เบตง เดี๋ยวจะต้องขับรถเจ้า ซี เอ็กซ์ แปด แหมได้ตัวท็อปสุดด้วยนะ เดินทางกลับไปที่นู่นครับ หาดใหญ่ อ่ะ เขามี hands free นั่นหมายความว่าเปิดได้ครับ สบาย กระเป๋าก็ของเขา อ่ะ ปิดก็ปิดไปเลย สำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวจะแวะสักการะแน่ๆนอนวัดช้างให้ พร้อมกับการเดินทางเดี๋ยวรอ partner ด้วย อีกน้องอีกสองท่าน มาปุ๊บ เดี๋ยวเราก็เดินทางกันเลย และนี่ก็อีกหนึ่งน้อง buddy นะจ๊ะ คือน้องหมูค่ะจาก Motor Channel นะ
สวัสดี
เป็นสวัสดีจ้ะ เป็นผู้นั่ง อยากถามว่ารถอเนกประสงค์แบบนี้ นั่งมาเนี่ยด้านหลังเป็นยังไงบ้าง
เอ่อ กับการที่ได้ทดลองนั่ง Mazda ซี เอ็กซ์ แปด จากหาดใหญ่มาถึงเบตงเนี่ย ช่วงล่างเนี่ยรู้สึกว่านั่งสบายมาก มันมีความนุ่มซับแรงกระแทกต่างๆบนถนนอ่ะได้ได้ดีมาก
อืม อืม
แล้วก็เอ่อช่วงขาอะไรเราเนี่ย มันก็วางได้แบบสบายถนัดใช่เหลือๆไม่ไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรเลย
เป็นไง เหลือๆ โล่งๆ
คือข้างบนในส่วนหัวเราเนี่ยก็แบบโอ้โหแบบมีความสบายมาก
หัว ยังเหลืออีก
หลับสบาย
โอ้โห
ตั้งแต่หาดใหญ่ยันเบตง
นี่ ปะ
โอเค
แล้วอีกหนึ่งหน่วยเขาไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย คุณทูนเอ้ย พร้อมยังคะคุณทูน นี่อีกหนึ่งหน่วย อีกหนึ่งหน่วยนี่
พร้อมมากเลยครับ
เราเป็น buddy
อันนี้นายสุชาติกับนางสุชาตินะคะ
ผลัดกันขับ อันนี้น้องทูนจากเว็บ
ไดมอเตอริงครับ
อ่า ติดตามนะ ทั้งหมดสามสื่อเลย เดี๋ยววันนี้เราลุยกันต่อไป ลุยลุยลุย
ไปครับลุยครับ
เอาละค่ะ เจ้า ซี เอ็กซ์ แปด นอกเหนือจากมีเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เขาก็มีอีกหนึ่งเครื่องยนต์ที่ให้คุณเลือกนั่นคือเครื่องยนต์ Skyactiv เบนซิน ขนาด สองจุดห้า ลิตร ให้กำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบแปด นิวตันเมตร แล้วก็ให้ตัวเลขประหยัดน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ สิบสามจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรด้วยนะจ๊ะ แหม เอาล่ะ แล้วเรามาแวะตรงนี้เช็คอินอีกที่หนึ่งค่ะ นั่นคือโอเคเบตงเบตง ไม่มีไม่ได้นะจ๊ะ ปะเช็คอินที่โอเคเบตงแล้วก็ไปต่อเลยจ้า การเดินทางนะ ต้องบอกว่าระหว่างการเดินทางเนี่ยแหม่มใช้งัดระบบต่างๆที่ให้มาเลย แต่ที่ต้องชมนั่นคือในส่วนของ ซี เอ็กซ์ แปด ที่เขามีระบบ จี วี ซี Plus นะคะ เพราะว่ามันเหมาะมากๆ เส้นทางที่นี่คดเคี้ยวเยอะมาก ระบบตัวนี้จะช่วยควบคุมขับขี่อัจฉริยะ นั่นหมายความว่าในการเข้าโค้งหรือออกโค้งเนี่ยนางจะช่วยในเรื่องของลดแรงบิดด้วย แล้วก็คืนแรงบิดให้สู่สภาวะปกติด้วย แม้แต่ออกโค้งนางก็จะช่วยในเรื่องของการตรวจสอบพวงมาลัยของผู้ขับ แล้วก็คำนวณให้เราอยู่ control หรือควบคุมรถได้ง่ายขึ้นเลยจ้า แล้วก็โหมดการขับขี่ต่างๆเนี่ยแหม่มงัดใช้หมดเหมือนกันเลยจ้า แต่ถ้าคุณจะเอาจังหวะเร่งแซงคุณก็คลิกไปที่โหมดสปอร์ตได้เลยนะ แล้วก็ในส่วนของโหมด การขับเคลื่อน โฟร์ wheel หรือขับเคลื่อนสี่ล้อมีมาให้ค่ะ ในเรื่องของระบบต่างๆ อย่างที่แหม่มบอกว่าเขาตอบสนองได้ดีเลยนะ ไม่ว่าระบบเตือนเมื่อรถอยู่ในจุดอับสายตาขณะถอยหลังก็เห็นชัดเจน หรือจะระบบเตือนการชนด้านหน้า และช่วยเบรกอัตโนมัติด้วยนางทำได้ดีเลย หรือจะเป็นเรื่องของระบบเตือนเมื่อผู้ขับเหนื่อยเมื่อยล้านางเตือนบ่อยเลยค่ะ ดื่มกาแฟ ติ้งติ้งดื่มกาแฟ อ่ะแล้วก็เดินทางลืมบอกไปว่าเราจะแวะที่นี่ด้วยค่ะ เขาเรียกว่าสกายวอล์กที่อยู่ที่นี่นั่นคือสกายวอล์กไอยเวงนะคะ ที่คุณมาแล้วพลาดไม่ได้ที่จะต้องมา เดินแต่ ขออนุญาตส่งนะคะ ส่งตัวแทนคือน้องตากล้องน้องโค้กเดี๋ยวให้คุณเป็นคนที่เดินนะคะ เพราะพี่แหม่มขอตัวกับเรื่องความสูง แต่แน่นอนดูด้านหลังแหม่มสิ โอ้โห สุดๆอะธรรมชาติที่ยังสมบูรณ์ แต่เดี๋ยว ฝากนะคะ น้องโค้กช่วยไปจัดการให้หน่อย ตาดาว เอาล่ะแล้วก็มาถึงสถานที่หนึ่งที่แหม่มตั้งใจอย่างแรงเลยนะคะ ว่าจะต้องแวะให้ได้ที่นี่เพราะว่าโอกาสแหม่มมาค่อนข้างยากที่ปัตตานี แหม่มขอแวะที่วัดช้างให้มาขอกราบหลวงปู่ นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราล่ำลากันที่นี่นะเดี๋ยวจะขอเข้าไปสักการะแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยสุขภาพปลอดภัยด้วยเช่นกันและสิ่งสำคัญอย่างที่แหม่มบอกช่วงทริปได้แบบนี้ ทดลองขับก่อนซื้องบประมาณ คุณต้องการเอารถไปใช้งานประเภทไหนสำคัญสุดไปละล่ำลาด้วยกันแบบนี้เลยนะจ๊ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปไดในสัปดาห์นี้ค่ะยังไงสัปดาห์หน้านะคะพวกเราก็จะเอาช่วงทริปไดได้ดีแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมกันต่อค่ะ
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้พักชมโฆษณาก่อนสักครู่ เดี๋ยวกลับมาอัปเดตข่าวสารกันค่ะ
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม ผ้าเบรกเบนดิก รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up Mitsubishi Xpander ใหม่ ชีวิตที่เหนือกว่าทุกข้อจำกัด
ค่ะ มาอยู่เราสองคนกันต่อนะคะ ในช่วง
มอเตอร์ นิวส์ค่ะ
Motor News ค่ะ
Motor News สัปดาห์นี้นะคะก็รวบรวมข่าวสารกิจกรรมต่างๆรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามาฝากคุณผู้ชมกันเป็นข่าวสารอะไรบ้างนั้นไปอัปเดตพร้อมกันได้เลยค่ะ
อีซูซุเปิดศึกมวยไทยโลก ไทยไฟท์ สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกรอบแรก รับที่เอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์โดยคู่เด่นเป็นการพบกันของมหากาฬเมืองร้อยเกาะเพชรธงชัย ที บี เอ็ม ยิม แชมป์อีซูซุคัพคนล่าสุด และแชมป์อีซูซุคัพซุปเปอร์ไฟท์ สองพัน พันยี่สิบสอง พบกับอาลี โกดราติซารัสคาน จิ้งจอกแห่งเมืองคาราสนักชกชาวอิหร่าน ทันทีที่ระฆังยกแรกดังขึ้น เพชรธงชัยเดินหน้าลุยปล่อยอาวุธเต็มกำลัง อาศัยจังหวะไล่ต้อนรัวลีลาแม่ไม้มวยไทยใส่คู่ต่อสู้ จนชนะน็อกไปได้ในยกที่ สอง นำเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนศกนี้ ที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งผู้ครองตำแหน่งแชมป์ไทยไฟท์ สองพันยี่สิบสอง จะได้รับรถปิกอัพใหม่ Isuzu D-Max พร้อมเงินสดรวม สี่ ล้านบาทไปครอง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันอยู่กับมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอิซูซุเซลส์จำกัดกับเพชรธงชัย ที บี เอ็ม ยิม แชมป์มวยอิซูซุคัพซุปเปอร์ไฟท์ สองพันยี่สิบสอง นะคะ ที่การแข่งขันมวยไทยโลกไทยไฟท์รอบชิงถ้วยพระราชทานรอบแรกค่ะ ท่านประธานขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งกับเพชรธงชัยนะคะสำหรับชัยชนะวันนี้มีด้วยความสามารถอันโดดเด่นของน้องเอง แล้วก็ขอให้เพชรธงชัยรักษาฟอร์มดีๆนี้ไว้ ในรอบรองชนะเลิศรอบชิงชนะเลิศด้วยจะได้เป็นแชมป์ไทยไฟท์ปี สองพันยี่สิบสอง และรักษาถ้วยพระราชทานอันทรงเกียรติให้อยู่คู่แผ่นดินไทยนะคะ ไทยไฟท์รอบรองชนะเลิศจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ รายละเอียดต่างๆ จะแจ้งให้ทราบในโอกาสต่อไป อยากจะให้ท่านผู้ชมทุกท่านติดตามไทยไฟท์ทั้งรอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศและเป็นกำลังใจให้นักมวยไทยด้วยเหมือนกับที่เคยเป็นมานะคะ ขอการสนับสนุนจากชาวไทยทุกท่านด้วยค่ะ วันนี้ขอบคุณท่านประธานมากนะคะ และขอแสดงความยินดีกับเพชรธงชัยด้วยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับผมแสดงความยินดีด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณจากใจ
Mercedes-Benz เปิดตัว Mercedes-Benz ซี สามห้าศูนย์ อี เอ เอ็ม จี Dynamic เวอร์ชันใหม่แบบ Plug-in Hybrid ของ The New C-Class และ Mercedes-Benz Vito หนึ่งหนึ่งเก้า ซี ดี ไอ Tourer Select Mercedes-Benz ซี สามห้าศูนย์ อี เอ เอ็ม จี Dynamic ดีไซน์ใหม่ในคอนเซปต์ Sensual Purity เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ขนาด ยี่สิบห้าจุดสี่ กิโลวัตต์ ที่รับการพัฒนาขึ้นใหม่เป็นเจเนเรชันที่ สี่ ให้กำลังสูงสุด สามร้อยสิบสาม แรงม้า สามารถขับขี่ด้วยพลังไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ไกลถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร Mercedes-Benz Vito หนึ่งหนึ่งเก้า ซี ดี ไอ Tourer Select ใหม่ รถยนต์นั่งขนาด สิบเอ็ด ที่นั่ง ระดับพรีเมียม กระจังหน้าโครเมียมกับไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Intelligent Light และล้ออัลลอย multi-spoke ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว พร้อมประตูบานเลื่อนซ้ายขวาที่ทำงานด้วยระบบไฟฟ้า ควบคุมการเปิดปิดด้วยรีโมทคอนโทรล เครื่องยนต์ดีเซลแถวเรียง สี่ สูบ ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ซีซี เจเนเรชันล่าสุด ชุดเกียร์อัตโนมัติ ไนน์ จี Tronic โตโยต้านำทีมผู้บริหารระดับสูง พร้อมชมรมผู้แทนจำหน่ายและหัวหน้าวิศวกรระดับภูมิภาค ร่วมการแข่งขันรถยนต์ Toyota Exclusive Charity Race โดยใช้รถ Hilux Revo D ปรับสภาพรถแข่งตามกติกาการแข่งขัน One Make Race โดยเงินรางวัลจากการแข่งขันทั้งสองสนามจำนวน สองแสน บาท มอบสมทบทุนกิจการสาธารณะของโรงพยาบาลบุรีรัมย์ เอ็ม จี เปิดตัว New เอ็ม จี แซด เอส รุ่นใหม่ สองพันยี่สิบสอง ภายใต้แนวคิด Smart Move ปรับ สี่ รุ่นย่อยเพื่อเติมเต็มความต้องการของตลาด บี เอส ยู วี ได้แก่ New เอ็ม จี แซด เอส รุ่น C Plus D X และรุ่น V New เอ็ม จี แซด เอส รุ่น C Plus มาพร้อมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Projector ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี และไฟตัดหมอกด้านหลัง ติดตั้งสปอยเลอร์หลังพร้อมล้ออลลอยขนาด สิบหก นิ้ว เบาะแบบสปอร์ตสีดำ หน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ สิบ นิ้ว New เอ็ม จี แซด เอส รุ่น D ด้วยห้องโดยสารภายในที่ตกแต่งสไตล์ two-tone ด้วยสีน้ำตาลและสีดำ พร้อมหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้ว สำหรับ New เอ็ม จี แซด เอส รุ่น X Sunroof แบบพาโนรามา เพิ่มไฟตัดหมอกด้านหน้า ล้ออลลอย สิบเจ็ด นิ้ว ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และ New เอ็ม จี แซด เอส รุ่น V ด้วยระบบปฏิบัติการ iSmart เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบ สิบหก วาล์ว ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้า ระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที แปด สปีด
ค่ะ ก็อัปเดตข่าวสารจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ค่ะ สามารถติดตามรายการเราได้ทาง
สามช่องทางเช่นเคยค่ะ ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ Facebook Fanpage หรือว่า YouTube Channel ค่ะ
ค่ะ วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้ว พวกเราสองคนได้ใหม่สัปดาห์หน้า
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ